วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Admin 15 กล่อง มาดูว่า จะได้แบบไหนบ้าง จะพามาชมเลยว่ากล่อง Admin มันเป็นยังไง คือกล่องแบบนี้นั่นเอง และตัวติดค่าสถานะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ และอยู่ข้างบนด้วย นี่ว้าวว้าวถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์ เดี๋ยวพี่จะเอากล่อง Admin 100 กล่องมาเปิดให้น้องๆดูเลย แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ รอบนี้และกล่องนี้ก็ได้มาจากกิจกรรม Admin ที่มาตอนตี 4นั่นเอง และตัวนี้ก็คือของเพื่อนพี่นะมาคนละหนึ่งใจกันด้วยครับน้องๆกล่องแรกเลย เปิด เฮ้ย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 มีสิทธิ์ได้ตัวผสม อ้อฮผสมใหญ่เลย โอ้โห ถือว่ายากอยู่ยากอยู่นะครับ เฮ้ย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  อันนี้คือมันเกลือใช่ไหมเกลือแน่ๆพี่ว่าเกลือ อันนี้ของเพื่อนนะครับ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่านะมันได้ตัวผสมอ่ะกูท้อเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สมน้ำหน้าเฮ้ย สะใจ ตัวผสมมา เฮ้ย เกลือเกินน่ะคุณดู โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้รอบนี้ โอ้โห5 กล่อง กูได้นกอีกา ได้นกอะไรเนี่ย แต่ว่าน้องน่ารักดีนะ นกอะไรวะเนี่ย นกขาวๆเนี่ย แต่ว่าผสมกันเว้ย และเรามาเปิดกล่อง Admin ที่เหลือ 5 กล่องกันต่อ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับน้องๆ เพื่อเป็นกำลังใจ และในเมื่อน้องๆกดไลค์แล้ว ไปกันต่อ มา กล่องตัวนี้ตัวผสม เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ 4.5M เฮ้ย Admin อะไรวะเนี่ย ตัวต่อไปครับ อุ้ยผสมอีกนิดเดียว อย่าว่านะ เป็นตัวนี้เรียน อันนี้กูไม่เอานะ Admin นะ โอ้ได้อะไร ปิดตา ตัวดีแน่ ตัวดีใช่ไหมคุณดู มึงจะเอาซ้ำแบบตรงข้ามนี่หรอ ฮะ ถามจริง ตัวต่อไป อายา อายา ไม่ต่างกันเลยกับตรงข้ามอะแต่ว่าดีกว่าพวกนี้นิดหน่อยอะมาดิ จัดมาครับน้องๆ โอ้โห กูเลิกเล่นเกมนี้ได้เป้าวะ อ่ะตัวเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลงร้าน X9 Shop ให้เลย เนี่ยด้วยแค่เนี้ยน้องๆมาเอาเลย แค่หนึ่งเอง ใช่ไหมหนึ่งไงโอเคถูกแล้วแค่หนึ่งอ่ะมาจัดได้ คือเราเกลือขนาดนี้ ทุกคนคิดว่าไง ไปข้างบนกันต่อ คือเปิดของพี่เยอะแล้วอ่ะ คนดูมาเปิดของเพื่อนก่อนละกันนะครับ รอบนี้เพื่อนเปิดสากเนี่ยของเพื่อนเนี่ย ตรงนี้เลย ชึบ เอากับกูใช่ไหม Admin ฮะเอากับกูใช่ไหม มึงนะมึงเกินไปหรือเปล่า ของเพื่อนก่อน <laughs> ของเราทีหลัง อันนี้คือพี่ไม่ซีเรียสนะอันเนี้ย ไม่ซีเรียสอันเนี้ยมันกำอยู่แล้วอันนี้ของพี่นะครับน้องๆนี่เป็นไง เฮ้ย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 โอ้โห ลืมปึ้มแป้ว ก็ยังดีกว่าข้างล่างอ่ะกล่องฟ้าเฮ้ยสิงโตมากล่องพี่นะครับน้องๆและทุกคนล่ะคิดว่าพี่จะได้อะไรเมนมากันหน่อยเมนก่อนนะครับอย่าโกงนะเมนมากันเลย มา มา มาแล้วเว้ย จึบแชบ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห กูเจ็บใจจริงๆเลยต่อไป ตัวผสมจิ๋วโคตรดีน้องๆเอาไหมฟรีเลย ต่อไป ต้องมา ต้องมา มา
What the fuck was that?
Very good อุ้ยกูเปิด10 กว่าอันกูเพิ่งได้อันหนึ่งที่มันดี แพะแบ็คโฮดเว้ยเป็นไง เป็นไง ได้อยู่เฮ้ย ยังไงเราก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายแล้วพี่ก็ขอกำลังใจ ด้วยนะครับกดไลค์กันไว้ซะ หรือว่าใครมีสูตรกดบ้างปะ บอกพี่ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะเอากล่องเยอะๆมากดอีก มา ก่อนจะกดถามน้องๆหน่อยว่าน้องๆได้อะไรบ้างคือมันจะมีอัปเดตใช่ไหมน้องๆน่าจะได้กล่อง Admin กันน้องๆล่ะเปิดได้ตัวดีหรือเปล่าอันนี้หรือว่าเป็นที่พี่ที่เกลือคนเดียว อ้าวเอาไปเลย จึ๊บ อันสุดท้าย แต่ไม่ แล้วมึงจะมาทำไมนกอีแกเนี่ย นกกังแกเนี่ยมึงจะมาทำไม เอ้ยเอาเป็นว่าใครที่อยากได้แพะแบ็คโฮสตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาให้คิดฮอดร้านเองนายสอบได้เลยพี่ค่อนข้างจะ โอ้ยเกลือ มาเอากันหน่อยเด้อแบบนี้พี่ไม่อยากได้เลยโอ้โหเอาลงร้านเองนายสอบจบแค่นั้นแหละเอาแบบตุกๆเลยเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดใจกันไว้ด้วยอย่าลืมถึง 10,000 ไลค์พี่จะมาเปิด100 กล่องให้น้องๆได้ดูกันบอกเลยว่าเหนื่อยแน่เราจะซื้อไปพร้อมกันแค่นี้ทำไม่ได้หรอ รักนะเจี๊ยบๆไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย